พนักงานทำงานแบบไม่กระตือรือร้นเลยเราจะแก้ปัญหายังไงได้บ้างครับอาจารย์
ครับเราต้องมาหาสาเหตุก่อนว่าที่เขาไม่ทำงานกระตือรือร้นเนี่ยเพราะอะไร มันแปลว่ากระตือรือร้นแล้วมันไม่ได้อะไร เขาจึงไม่ทำไม่ได้อะไรหรือไม่มีอยู่จริงหรือไม่เชื่อ เอาจากต้นตอก่อน จริง ๆ ถ้าผู้บริหารจะให้เขาหรือเปล่า ถ้าเขากระตือรือร้นถึงตรงนั้นเนี่ยคุณให้อะไร ถ้ามีอยู่จริงก็ทำให้เขาเชื่อ ทำให้เขาเห็น ถ้าเขาเชื่อเขาเห็นอีกตัวหนึ่งทำให้เขาอยาก ตรงนี้มันมีกลไกในแต่ละ generation คุณต้องไปนั่งแงะว่าคุณจะทำให้ Gen X Gen Y Gen Z แต่ละ Gen เชื่อได้อย่างไรโดยเฉพาะ Gen Z แต่ถ้าคุณไม่มีอยู่ คุณก็ควรต้องเซตให้มันมี ถ้ามีแล้วพนักงานก็จะกระตือรือร้นยกเว้น คนที่พอเพียงเพียงพอ อาจจะต้องใช้อีกสูตรหนึ่งทำให้เขาเห็นถึงความเสี่ยง และจูงปรับ mindset เขาให้เขาไปอยากหาความสำเร็จตรงนั้น เพราะความเสี่ยงเกิดขึ้นได้กับทุกคน
โฟกัสลงทุนเพิ่มความรู้ เรียนรู้อบรมสัมมนาวางระบบที่จะทำให้ท่านเงินเดือนเพิ่ม เติบโตอย่างก้าวกระโดด